บรรยากาศในวันนี้ท้องฟ้าแลดูแจ่มใส ซึ่งเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่ในวันนี้กระผมนายเฉลิมเดช จาดเชื้อ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จะมากล่าวสุนทรพจน์ในเรื่อง เยาวชนไทยโตไปไม่คอร์รัปชัน ท้องฟ้าที่แจ่มใส เปรียบได้ดังกับกระดาษสีขาวหนึ่งแผ่น ที่แต่งแต้มไปด้วยสีสันอันสวยสดงดงาม ควรค่าแก่การชม เปรียบเสมือนงานศิลปะที่ทรงคุณค่า แต่สำหรับสังคมที่ปนเปื้อนไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน สังคมนั้นจะไม่ได้เป็นสังคมที่สวยสดงดงาม ดังเช่นกระดาษที่เปื้อนสี แต่ในทางกลับกัน สังคมนั้นจะเป็นสังคมที่หม่นหมองไปด้วยสีดำคล้ำ เพราะการคอร์รัปชันคือการฉ้อโกง การคอร์รัปชันคือการทุจริต เมื่อมีผู้ที่โกงมาได้ ก็ย่อมมีผู้ที่จะต้องสูญเสียผลประโยชน์ บุคคลบางกลุ่มยอมถูกรังแกเพื่อเอาตัวรอด บุคคลบางกลุ่มยอมถูกเอารัดเอาเปรียบเพื่อเอาตัวรอด ยอมรับเศษเงินที่เหลือจากการทุจริตคอร์รัปชัน การฉ้อโกงมาเป็นของปลอบใจ ระบบทั้งหลายเสียหาย ชีวิตทั้งหลายต้องมลายวอดวายไป เพราะสูญเสียอนาคต สูญเสียสิ่งดีๆ ที่พึงจะได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เยาวชนไทยทั้งหลาย จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องหาหนทางเอาตัวรอด จากวงโคจรแห่งการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่า การคอร์รัปชันคือบ่อเกิดแห่งความหายนะ และเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผู้ที่คอร์รัปชันไปได้ เขาอาจจะมีความสุขกับสิ่งที่คอร์รัปชันไป แต่ต้องแลกมากับสังคมอันเสื่อมโทรม และประเทศชาติที่ไม่พัฒนา ต้องอยู่ท่ามกลางความเหลื่อมล้ำตลอดไป ความสุขที่ได้มา แทนที่จะเปล่งรัศมีส่งต่อมาถึงพวกเรา ก็พลันหายไป เราในฐานะเยาวชนไทยคนหนึ่ง ก็ควรที่จะแสวงหาความรู้ไว้มากที่สุด เพื่อที่จะได้นำความรู้นี้มาพัฒนาตนเอง พัฒนาประเทศชาติให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ประเทศชาติไทยจะเจริญก้าวหน้า และเป็นประเทศแห่งอารยชน ก็ขึ้นอยู่กับสองมือของเรา ดังนั้นเราจงร่วมแรงและร่วมใจกันขจัดการคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทย สุดท้ายนี้ขอฝากบทกลอนไว้เพื่อเป็นแง่คิด หากไม่สู้เพื่อไทยใครจะสู้ จะยืนดูปล่อยไปตายงั้นหรือ เมืองไทยจะรอดได้ต้องใช้มือ คนไทยถือเทิดชาติขจัดโกง ขอบคุณครับ